มีคนถามหาสิงแบบว่าที่เป็นแพนด้งแพนด้านี่ แนะนำหน่อย มีอะไรมาบ้างวันนี้
มีหางนกยูงเกตค่ะ กุ้งเคฟิชค่ะ
มันไม่เชื่อบอกว่าขายถุงละ20 บาท confirm หน่อย
โอ้ตายแล้ว
confirm หน่อย
ไอ้
สวัสดีจ้า
อันนี้มาจากบ้านโป่งราชบุรีครับ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า วันนี้มาแบบไม่เห็นหน้าค่าตากัน แต่ว่าพามาดูที่ตลาดลานเร่อีกแล้ว ยังไง ดูปลาทองตรงนี้ก่อนไหม ดู อันนี้คู่นี้เท่าไหร่ มีคนถามหาสิงแบบว่าที่เป็นแพนด้งแพนด้านี่ อันนี้มาคู่กัน คู่นี้300ถ้าเป็นคู่นี้ก็400อันนี้มาตัวเดียว ดูทรงสิ น้องแอบอ่ะ สิงญี่ปุ่นคู่ ไปอะไรไป มาร้านจะอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ มุมนี้เลย มาต่อมาต่อมา ฝั่งตรงข้ามก็มีเหมือนกันพวกลายจุดสิงห้าสงห้าสีอะไรแบบนี้ เห็นไหม อันนี้สามสีก็น่ารักนะเนี่ย พวกแบบ ตัวดำ ใครชอบตัวป้อมๆสั้นๆนะก็จินี่เลย200 300ไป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  ฝั่งนี้อะไร ฝั่งนี้ น้องแบบหน้าฟูมาก ตัวเท่าไหร่จ๊ะ
300ครับ
300ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ ตัวนี้300ก็ประมาณราคาประมาณนี้หมดแหละ ไม่ได้ มีหลายตัวเลยไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ หัวก็สวยนี่ตัวนี้ น่ารัก ปลากงปลากัดอะไรใดๆ แต่ว่าวันนี้เราแอบเห็นว่ามีร้านปลา ตักมาใหม่ อยู่หนึ่งร้าน เดี๋ยวเราจะพาไป ตรงนี้เลย ร้านมาใหม่เหรอคะ คุยได้ไหม อ่ะโอเค อ่ะโอเค วันนี้ร้านมาใหม่ ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในเนาะ มาจากไหนเอ่ย
โพธารามค่ะ
โพธารามอยู่บ้านโป่ง
บ้านโป่งโพธาราม
บ้านโป่งโพธาราม แนะนำหน่อย มีอะไรมาบ้างวันนี้
มีหางนกยูงเกตค่ะกุ้ง crayfish ค่ะแล้วก็กุ้งแคะแล้วก็จะมีพวกเทวดาบอลลูนนกยูง
ไหนกุ้งแคะอะคะ
กุ้งแคะอยู่เป็นถุง
อ๋อ กุ้งแคะอยู่ทางถุงทางนู้น วันนี้หางนกยุงเกรดที่เราเอามามีพันธุ์ไหนลายไหนบ้างเอ่ย
ๆมี purple ค่ะ
เพอร์อยู่ฝั่งนู้นลูก
ใช่ค่ะแล้วก็มี white full white full white หรือว่าเขาเรียกว่า full platinum
ฟูแพลตินัม
แล้วก็มี white tuxedo ค่ะนี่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  แล้วก็ albino koi red ear ค่ะ
ตัวยังเล็กอยู่เลยใช่ไหม
ใช่แต่ว่าคือขายดีมาก
พวก albino ใช่ไหม
ใช่ค่ะตาแดง
ตัวพวกเผือกพวกอะไรอย่างนี้สายเผือกเนาะ แล้วก็ที่มีมาก็มีกุ้งพวก
ใช่
crayfish ด้วย
ใช่ค่ะมี ghost มี crayfish มี blue dragon อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือสีน้ำเงินล้วนจะเป็นพวก blue ใช่ไหม
ใช่ค่ะ blue แล้วก็ red ค่ะแล้วก็จะมีเป็น ghost ด่าง ghost ด่าง ghost ส้ม
อ๋อ
ghost ฟ้า
พวกเคอันนี้คือ crayfish
ใช่ค่ะ
กับ ghost มันต่างกันยังไงอะคะ
สีเขาจะไม่เหมือนกันอย่าง crayfish อย่างเงี้ยค่ะเขาจะเป็นสีเต็ม แต่ถ้าอย่างเป็น ghost เนี่ยเขาจะเป็นสีด่างๆเป็นสีแบบเนื้อขาวแต่มีลายสีของเขา
แต่จริงๆแล้วอะตัวพันธุ์มันคือพันธุ์เดียวกันใช่ไหมเพียงแต่ต่างกันแค่สี
ใช่เรียก crayfish เหมือนกันแต่แค่ว่าเราเรียกชื่อต่างกันเฉยๆไซส์เล็กลงมา
แล้วก็มีแบบไซส์เล็กลงมาหน่อยตัวเท่าไหร่เอ่ยตัวที่ดูอยู่ตรงนี้
25 บาทค่ะ
ช่วงนี้ crayfish มันไม่ราคาไม่แรงแล้วเนาะเลี้ยง
แต่ ว่าคนเขาก็นิยมเลี้ยงกัน อย่างฟอร์มเนี่ยฟอร์มขายในออนไลน์ด้วยก็ส่งพัสดุด้วยแล้วก็มาเปิดหน้าร้านให้คนที่เขาแบบอยากมาเดินตักกัน
จะได้มาเห็นหน้าร้านกันมารู้จักกันเพิ่มมากขึ้นเปิดตลาด
ใช่
มีช่องทางออนไลน์บอก
มีค่ะ
ยังไงได้บ้าง
มีเป็นสองช่องทางค่ะเป็น Triple F Aqua ค่ะ Triple แล้วก็เป็นวัก F Aqua แล้วก็59 Aqua ค่ะสองช่องทางเลย
ก็คือ เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด
ใช่ค่ะ
เนาะ
ใช่
ไปลองเปิดหากันได้นะคะ ถ้าอยากสนใจพวกปลาเกตปลาหางนกยุง crayfish แล้วก็กุ้งแคระนะจ๊ะจากคุณฟอร์ม
ปลอมค่ะสองช่องทางเลยมีทั้ง
ฝากด้วย
Facebook แล้วก็ TikTok แล้วก็ Line แอดมีหมดเลยค่ะทุกช่องทาง
ร้านใหม่นะทุกคนถ้าอยากเจอกันแบบนี้ทุกๆวันนะคะ ก็อย่าลืมมาอุดหนุนที่ตลาดปลาจตุจักรนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะไว้เจอกันค่ะขอบคุณค่ะ
ไปตาใช่ไหมอ่ะคุยกันหน่อยคุยกันหน่อย
ได้ต้องรีบมาต้องรีบมา เพราะอยากเจอคนเสียงดังต้องรีบมา เป็นอย่างนั้นเพราะโซแดงคนนี้เราคัดมานะเป็นยงเป็นเหยื่อต้องเป็นชุดนี้
ปลาเหยื่อข้างล่างหน่อย
ชุด เนี่ยข้างล่างเนี่ย
มันจะแน่นใส่มาเยอะหน่อยใช่ไหม
เนี่ยตัวนี้เทวดาต้องสี่ตัวนะ
อันนี้ก็เหยื่อเหรอ
ไม่ใช่เหยื่อเดี๋ยวคนเลี้ยงคนซื้อไปดูเลี้ยงเล่น กินลูกน้องลูกน้ำ
หลายคนไม่เชื่อบอกว่าขายถุงละ20 บาท confirm หน่อย
โอ้ตายแล้ว
confirm หน่อย
ไอ้เที่ยวที่แล้วมากันเขาถามพี่จริงเหรอจริงอยู่นะก็บอกมึง20จริงๆบอกเงี้ย เขาถามเราย้ำอยู่นะหนุ่มๆนะรูปหล่อด้วย เขาแต่งตัวดีเขาบอกพี่เท่าไหร่พี่ใส่ทองเส้นเบลเลอร์เลยเอา20จริงๆก็บอกเงี้ย
ใครใครใครก็ไม่เชื่อเนาะ
ตัวนี้เท่าไหร่นะ10ตัวนะ ตัวนี้ปลาดีนะตัวนี้นะเห็นไหม
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังก็คือร้านของเขาเหมือนกัน
ปลาตัวผู้ใหญ่ๆเลยมั้ยนะ นกยุงผู้ใหญ่ๆเลย เขาขายกัน5 บาท6
โอ้
บาทเราขายแค่4 บาทเอง
30ตัวใช่ไหมถุงนั้น
ถุงละ100 ตัวจ้ะ
ถุงละ100
ถุงนั้นยก100เป็นยังไง
300ตัวใหญ่
400พอขายกี่โมงนะ
โอเคฝากไว้ด้วยนะคะติดต่อพี่ก้อยได้นะพ่อค้าเสียงดังเดินมาบอกว่าได้ยิน
โอเคจ้าโอเค
ได้ยินแต่ไกลเลยพ่อค้าเสียงดัง อ่ะมาวันนี้ก็มีประมาณหนึ่ง คร่าวๆระหว่างเดินผ่าน ถ้าเราไม่อยากขี้เกียจตักเราก็มาเหมาถุงแบบนี้เลย ก็ง่ายหน่อย ไม่ต้องเลือก เนาะ แล้วก็จะมีพวกถุงแบบนี้เหมือนกันราคาเป็นแบบมีทั้งแบบเหยื่อนะแล้วก็เป็นแบบถุงสวยๆ25ตัว250พวก ลูกซันโจนี่
หัวดูดิดูหัวเขาดิ
เฮ้ยไอตัวนี้มันดูเป็นตัวสั้นไหม ได้อยู่ อันนี้มันตัวสั้นอ่ะแล้วก็หัวแดงไปก่อนไปก่อน ไปก่อน นี่ อันนี้เป็นแบบตัวดำไม่ใช่ตัวขาวสันดำอย่างนี้เลย300
น้องก็แอบเก่ง
อุ้ย แอบเก่งอันนี้ก็สิ่งสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ มาใหม่เหรอคะคุยได้ไหมสวัสดีจ้า
อันนี้มาจากบ้านโป่งราชบุรีครับ
มีอะไรบ้างที่เห็นมีพวกปลาทอง
ก็จะมีสิงห์นะครับสิงห์หัววุ้นนะครับแล้วก็จะมีใจแอนฮอลันดานะครับหรือฮอลันดายักษ์นะครับ
ก็คือมีสองอย่าง
ใช่แล้วก็จะมีริวกินปนอยู่นิดหน่อยนะครับ ริวกินฮอลันดา ตัวสั้นๆไม่ค่อยมีวุ้นอย่างนี้
มีแต่ปลาไซส์ใหญ่ๆสวยๆทั้งนั้นเลย
ใช่ครับก็อันเนี้ยคือเราเน้นในเรื่องของตัวปลาสินค้าแบบเกรดพรีเมียม
อ่าฮะ
ที่เน้นความสวยงามแล้วก็แข็งแรงนะครับก็ราคาก็ถือว่าวางอยู่ในระดับที่คุ้มสม
สมเหตุสมเหตุมีช่องทางติดต่อหรือยังไงไหมคะมีออนไลน์ไหมเผื่อใครสนใจ
ตอนนี้นะครับก็คืออยู่ในช่วงเริ่มต้นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยฟาร์มเนี่ยมียาวนานแล้วแต่ส่วนตัวเพิ่งมาเริ่มต้นของตัวเองนะครับแล้วก็กำลังจะทำเพจในอนาคตนะครับแต่ว่าถ้าสนใจนะครับปลาเนี่ยเรามี Delivery ทั้งประเทศนะครับแล้วก็มีรับประกันด้วยนะครับแล้วก็บริการหลังการขายซึ่งถ้าสนใจสามารถติดต่อทางไลน์ได้หรือเบอร์โทรนะครับ063
อ่าฮะ
564 4497นะครับชื่อเบสครับพี่เบส
คุณเบส
ครับผม
นะคะใช่
วันนี้วันแรกเลยนะฮะถ้าใครอยู่ใกล้ๆแถวนี้นะครับแถวเจเจแวะมาได้เดี๋ยวจัดโปรโมชั่นพิเศษให้เลยนะครับเปิดแผงเปิด สำหรับวันแรกเลยนะฮะ
บอกนะว่ามาช่องจากตลาดปลาจตุจักรนะจ๊ะ
รีบๆมาเลยนะรีบๆมานะ
มาอุดหนุนกันได้นะคะปลาเขาสวยมากจริงนะแล้วแบบตัวใหญ่ไซส์ใหญ่ด้วยนะคะแต่ละตัวแล้วที่สำคัญคือซื้อไปพี่เบสบอกว่าเดี๋ยวมีบริการหลังการขายได้ด้วย
นะครับ ได้เลย ถ้าบอกว่ามาจาก channel นี้นะฮะเดี๋ยวดูราคาพิเศษให้นะครับ
นี่อยากให้พี่เบสอยู่กับเราไปนานๆอย่าลืมมาอุดหนุนนะคะเพราะว่าอันนี้เป็นวีคแรกเท่านั้นนะจ๊ะ <laughs> ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ใครที่ชอบพวกปลาสิงปลาฮอลันดาไซส์ยักษ์แบบนี้นะคะตัวแน่นๆตัวใหญ่ๆอย่าลืมมาอุดหนุนตรงนี้นะร้านก็อยู่ตรงนี้แหละข้างๆร้านโซนซอยเดียวกันกับร้านป้าพาเลยนะจ๊ะ เข้ามา แล้วก็มาเรื่อยๆเลยมาดูไหนตรงนี้ของป้าพามีอะไรโอ้ยไซส์ใหญ่ก็มีเราดูไกลๆวันนี้มีลูกค้ามุงอ่ะ ทุกคน
เราเข้าลึกไม่ได้
ตัวใหญ่มากเนี่ยตัว 3,500 นี่อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวเราแอบ
นี่เดี๋ยวเราซูมไป ได้ไหม
เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในให้
ตัวแบบขวาสุดตัวส้ม เราก็ส่องจากไกลๆอันนี้ก็คือพวกมันจะมีก๊อตจิแล้วก็พวกห่อยักษ์ต่างๆนะคะราคาก็อยู่ประมาณแบบ 2,500 2,000 3,000 อะไรไปตามไซส์ตามขนาดของน้องนะจ๊ะ มาประมาณนี้ละกันเพราะว่าวันนี้ป้าพายุ่งมากวันนี้ลูกค้าคนเยอะอากาศดีด้วยอากาศไม่ร้อน นะคะแล้วก็ถ้าใครอยากดูพวกกุ้งแคระอะไรแบบนี้ก็ มาร้านข้างๆกันได้เลยวันนี้มีหอยด้วยมีหอยแอปเปิลมา15ตัว101นะจ๊ะสำหรับตรงนี้2ถุงสุดท้ายเหรอคะ ใครที่อยากได้เลี้ยงหอยในตู้นะให้ช่วยกินตะไคร่อะไรแบบนี้ก็แวะกันเข้ามาดูตรงนี้นะจ๊ะ ข้างๆกันก็มีพวกปลา ปลาแม่น้ำเนี่ยอย่างเงี้ย มีแบบเทวดาที่เป็น หัวแดงด้วยสวยๆ ก็ได้อันนี้ มาเดี๋ยวเราจะมาปิดท้ายกันที่โซนห้องเช่านะคะเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปเดินโซนห้องเช่านิดนึงนะ แต่ว่าระหว่างไปเราก็แอบแวะดูตรงนี้ก่อน มีอะไรเนี่ย มีตะเพียนเผือกแพลตินัมสีขาวถุงเท่าไหร่อะคะตะเพียน250ใครที่ชอบแบบว่า ขาวๆแบบนี้นะ เอาไปเลย250นะจ๊ะติดต่อได้ตรงนี้เลยแล้วก็เขาก็ยังมีพวก ปลาแม่น้ำอย่างอื่นนะคูลี่ ก้างพะร่วง อะไรไป ไหนดู โซนตรงนี้หน่อย มีอะไรมีเสือตอนี่ เสือตอลายคู่ อันนี้ไซส์เล็ก เอาไปเลี้ยงอีก จะได้อีกเยอะๆนะคะ แล้วก็ ถ้าใครมาวันปกติที่ไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็แนะนำมากันได้เลยนะ เพราะว่าเรายังมีโซนห้องเช่าอยู่ อันนี้เราเดินเข้ามาในโซนห้องเช่าแล้วนะ